บอกชื่อจริงและตัวตนของคุณมาหน่อยสิผู้หญิง เออคุณ บอกฉันว่าคุณอยู่ที่ไหนและฉันจะพบคุณได้อย่างไร ทำไมถามแบบนี้ เข้ามาในความฝันของฉันได้ยังไง คุณทำอะไรกับฉัน ฮืมฉันก็เป็นคนนั้นแหละ คุณมีความสามารถมากแต่คุณกล้าที่จะหลอกฉันเหรอ รู้สึกถูกมัด คุณกำลังทำอะไรอยู่ปล่อยฉันนะ ฉันหาวิธีที่จะดักคุณได้อย่างไร นี่คือความฝันของฉันพื้นที่ของฉันฉันต้องการให้คนอื่นสอนวิธีควบคุมมันหรือไม่ คุณเอาเปรียบฉันโดยไม่ใส่ใจและแอบโจมตีอีกครั้ง ดัน ทหารไม่เคยเบื่อการหลอกลวง พระเจ้าข้า ทำไมคุณต้องให้ฉันประสบความสำเร็จทุกครั้ง ทำตัวดีๆอย่าโกรธนะ ใบหน้าเล็กๆของเธอเนียนมาก ผู้หญิงคุณเป็นคนดุร้ายมาตลอดเหรอ ไม่ฉันจะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว อะไรนะเจ้านายของคุณไม่ชอบมันเหรอ ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณกำลังวิ่งตามฉัน แม้ว่าฉันจะหลอกคุณแต่ฉันก็ช่วยคุณได้เช่นกัน คุณจะหยุดจับฉันได้อย่างไร คุณปล่อยฉันก่อน อย่าปล่อย อย่าปล่อย เป็นเพราะแหวนที่คุณสวมให้ฉันคุณสามารถมาถึงความฝันของฉันใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณถ้าฉันมัดคุณไว้แบบนี้ คุณ ชื่อจริงของฉัน ชื่อที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณและจะไม่มีวันลืม ชายชราหยิบมันขึ้นมาให้ฉัน เหมือนชื่อขอทานตัวน้อยเลย ลวกเจ็ด ฉันจะปกป้องคุณจากนี้ไป พูดอะไรน่า พระเจ้าของคุณก้าวหน้าไปมาก คุณล่อลวงฉันด้วยตัณหาของคุณและตอนนี้คุณกำลังทำให้ฉันเสียหายด้วยคำพูดหวานๆของคุณ อะไร ดัน ไปกันเถอะ เธอกล้าดียังไงมาผลักฉันและขับไล่ฉันออกจากลินเบก ตื่นจากความฝัน คุณรู้ไหมว่าจะใช้คำหวานเพื่อทำให้ใจฉันเสียหายจริงๆเหรอ คุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉัน Luo Qingtong จะยังคงถูกผู้ชายพูดกับฉันแบบนี้หลังจากมีชีวิตอยู่มาสองชั่วอายุคนแล้ว มันเหลือเชื่อมาก เฮ้ ทำไมคุณถึงยิ้มแบบนั้นคนเดียวล่ะ คุณมีความฝันที่เราอารมณ์หรือไม่ ลุกขึ้น เป็นอะไรไปทำไมคุณถึงดูแปลกๆนะ นอนนอนนอนทั้งวันไม่มีอะไรนอกจากกินและนอน แม้แต่สัตว์ในตำนานโบราณฉันคิดว่าคุณเป็นแค่หมูอ้วนที่ตายแล้วที่คอยอ้วน ฉันจะฆ่าคุณไม่ช้าก็เร็ว เฮ้เฮ้เฮ้ลุงเซกิโมโตะเกิดอะไรขึ้น คุณอยากจะกินฉันทุกครั้ง คุณไม่มีเหตุผลเหรอ ฉันจะไปที่ภูเขาจิววูเพื่อปกป้องตระกูลหลัว ร่างกายของปู่ยังคงฟื้นตัว ไม่มีใครขัดขวางได้นะรู้ไหม ใช่แล้วอาจารย์โปรดมั่นใจ ใครก็ตามที่บุกเข้าไปในบ้านของหลัวโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถูกฆ่าอย่างไร้ปราณี หากมีอะไรเกิดขึ้นโปรดแจ้งให้ฉันทราบทันที พระราชวังตงลี ฟาบาท เราต้องการ Luo Qingtong จากไปแล้ว เปิดตระกูลหลัว ไม่ต้องกังวลรอข่าวจากราชวงศ์ ที่อนิว ฟาบาท คิงตงลี่ ไม่เพียงแต่วัสดุทั้งหมดในค่ายของทั้งสามกองทัพถูกปล้นแต่เจ้าหน้าที่และทหารทั้งหมดของทั้งสามกองทัพก็ขาดทักษะเช่นกัน Luo Qingtong อาศัยสถานะของเธอในฐานะเจ้าชายคนที่ห้าในอนาคตเพื่อกระทำการกดขี่ข่มเหง กองทัพทั้งสามนั้นไม่มีอะไรนอกจากกระสุนเปล่า แล้วถ้าฉันกลืนมันไม่ได้ล่ะคุณโง่หรือฉันโง่ละก่อนที่ราชวงศ์จะพูดอะไรคุณกล้าแต่ต้องเธอเหรอ อย่าลืมยูเวนโมจะไม่แต่งงานกับใครนอกจากเธอ แต่ ข่าวของเรายืนยันว่าไปถึงราชวงศ์ที่อนิวแล้วหรือยัง ใช่แล้วและมันก็ยังไปถึงมือขององค์หญิงเจ็ดด้วย ดีมาก Luo Qingtong Luo Qingtong มาดูกันว่าคุณจะหยิ่งผยองได้นานแค่ไหน เราไม่กล้าแต่ต้องคุณแต่มีคนอีกมากที่ทำได้ พระราชวังเทียนอยู่ นี่มันขยะอะไรกัน คุณไม่สามารถจัดการกับตระกูลลูโอได้กลุ่มผู้แพ้ที่ไร้ประโยชน์ แชร์ ช่วยเอใส่ใจกับคำพูดและการกระทำของคุณคุณยังต้องการถูกยึดโดยพ่อของคุณหรือไม่ ราชินีคุณเห็นด้วยตัวเองแล้ว Luo Qingtong คนนี้หยิ่งเกินไป ในอีกด้านหนึ่งเธอต้องการยกเลิกการมั่นหมายกับพระเชษฐาแต่ในทางกลับกันเธอทำทุกอย่างที่เธอต้องการด้วยสถานะของเธอในฐานะเจ้าชายและนางสนมคนที่ห้าในอนาคต เธอใช้ประโยชน์จากการร่วมเขียนบทของเทนเซ็นต์และราชวงศ์ของเราก็กลายเป็นนิเมต ดอท คอม และถูกเธอบงการ อวดดี แม่คะครั้งนี้เราต้องไม่ทน การปล่อยให้ Luo Qingtong เย่อหยิ่งและหยิ่งยโสมีแต่จะทำให้เธอแย่ลง ฉันคิดว่าราชวงศ์ที่อนิวของเราถูกรังแกได้ง่าย แต่ คลังสมบัติของราชวงศ์ถูกขโมยไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายเพียงพอ พ่อของคุณมีความกังวลใจมาทั้งวันและสั่งไม่ให้ฉันต้องสร้างปัญหาอีก ถ้าพ่อของคุณรู้เรื่องนี้ การลงโทษ Luo Qingtong อย่างรุนแรงไม่ก่อให้เกิดปัญหานี้เรียกว่าการทำความสะอาดครอบครัว เธอหยิ่งมากก่อนที่เราจะเดินเข้าไปและไม่ได้จริงจังกับเราเลย เธอไม่คิดว่าการที่เราปฏิเสธที่จะยกเลิกการมั่นหมายเป็นการประนีประนอมและน้องชายของจักรพรรดิต้องทำเพื่ออเธอเหรอ ในอนาคตคุณอาจไม่รู้ว่าจะจัดการกับเราอย่างไร เธอกล้าทำเช่นนี้แต่เธอยังคงรู้สึกว่าน้องชายของเธอไม่คู่ควรกับเธอ แม่คะทั้งๆที่โดนรังแกจนโดนรังแกแล้วเราจะเงียบได้ยังไงล่ะ เธอกล้า จักรพรรดิเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเขาจะทำให้นางแปดเปื้อนได้อย่างไร แกกล้าดียังไงมาดูหมิ่นเจ้าชายของฉัน ไร้ยางอายอะไรเช่นนี้ ใช่แล้วแม้แต่ผู้นั้นก็ยังชื่นชอบน้องชายของจักรพรรดิเป็นอย่างมาก ถ้าไม่ใช่เพราะ Luo Qingtong เราคงอยู่ในหน้าเดียวกันไปนานแล้ว ในที่สุดผู้หญิงเลวคนนี้ก็กล้ายุยงปู่ของเธอให้ยุติการมั่นหมาย คุณส่งข้อความถึงราชวงศ์ดองกลีโดยบอกว่าราชวงศ์ที่อนิวไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตระกูล ลูโอ ตราบใดที่ Luo Qingtong ยังไม่ตายตระกูลหลัวจะปล่อยให้พวกเขาทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ ถึงแม้จะถูกทำลายก็ไม่สำคัญ ชายชราผู้เหม็นอับนั้นไร้ประโยชน์ ฉันไม่รู้ว่าตระกูลลูโอมีไพ่ตายมากมายเพื่อปกป้องเธอที่ไหน เอาน่าผู้แพ้เหล่านั้นไม่คู่ควรกับ Luo Qingtong ในความคิดของฉันเราอาจแอบส่งทีมผู้พิทักษ์แมงระดับสูงออกไปซึ่งปลอมตัวเป็นโจรและทำลายตระกูลลูโอโดยตรง โอเคคุณไปหาลุงของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณต้องเก็บมันไว้เป็นความลับและอย่าให้ใครรู้ว่าราชวงศ์เทียนอยู่ของเราเป็นคนทำ ใช่แล้วฉันจะไปหาลุงของฉันเดี๋ยวนี้ มันบังเอิญที่ Luo Qingtong อยู่ห่างจากบ้านดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ทิ้งเธอไว้โดยไม่มีอะไรเลย ไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะคุกเข่าขอความเมตตา ฮ่าฮ่าใช่ใช่แม้ว่าองค์จักรพรรดิจะยืนกรานที่จะแต่งงานกับเธอแล้วไงล่ะ ไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าเรา ฉันเชื่อว่าพี่ชายจักรพรรดิจะไม่คัดค้าน และเราไม่ได้บอกว่าเธอจะแต่งงานแบบนางสนม ตอนนั้นฉันสามารถให้สถานะนางสนมและแต่งงานกับเธอได้ยังไม่พอเหรอ เซเออร์พูดถูกฉันมีความตั้งใจนี้ ฉันสงสัยว่าอาจารย์สั่งอะไร การค้นหาแพทย์และภาพวาดที่ชั่วร้ายก่อนหน้านี้ไม่สามารถหยุดได้ คุณสามารถหาคนที่ชื่อลูโอชีให้ฉัน ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามเอามาให้หมด นอกจากนี้ควรระมัดระวังในการกระทำในลักษณะปกปิดและอย่าให้มีข่าวรั่วไหล นายเก่งก็ล้มแล้ว อาจารย์จะทำอะไรบนโลกนี้เป็นไปได้ไหมที่เด็กชายจากเป่ยชิงกำลังค้นหาฮาเร็มทุกที่ เฮ้เพื่อน ใช่แล้วอาจารย์ไม่ต้องกังวล มีประสบการณ์อะไรมีประสบการณ์ที่ไหน อาจารย์พูดเรื่องอะไรเนี่ย คุณควรจะมีประสบการณ์มาก จะเห็นได้อย่างไรว่าเขามีประสบการณ์มากมาย ท่านอาจารย์ขออภัยด้วยจั่วเฟยไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่ท่านอาจารย์พูด ร้านจานกรรมของคุณเปิดสำหรับทุกคนทั้งชายและหญิงพร้อมกับหญิงสาวจำนวนนับไม่ถ้วนใช่ไหม มีผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนที่คุณไม่สามารถเกลี้ยกล่อมได้ ในฐานะผู้นำร้านสายลับคุณน่าจะโดดเด่นกว่านี้ในเรื่องนี้ อาจารย์อาจารย์ เราทุกคนมาที่นี่เพื่อรับข้อมูลและทำหน้าที่เป็นฐานสำหรับโดเมนสีดำ พระราชทานมีมากมายทั้งชายและหญิง เราเสียสละเพื่อคุณมามากแล้วเอาล่ะ เออ โอ้ ฉันไม่ได้ถามคำถามเหล่านี้ฉันแค่ขอให้คุณเล่าประสบการณ์บางอย่างให้ฉันฟัง คุณต้องการที่จะเข้าสู่การต่อสู้ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามตามเงื่อนไขของคุณ ไม่ควรมีผู้หญิงคนใดที่สามารถต้านทานคำพูดหวานๆของคุณได้ ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพของเป้าหมายและปรับให้เข้ากับสถานการณ์ คำพูดหวานๆไม่รู้จะทำยังไง แต่เมื่อคืนจู่ๆเธอก็บอกว่าฉันทำให้เธอเสื่อมเสียด้วยคำพูดหวานๆ และด้วยเหตุนี้ฉันจึงเอาชนะตัวเองได้ อะไร เธอกล้าดียังไงมาโจมตีคุณ ฉันไม่ได้ขอให้คุณหัวเราะเยาะฉันฉันขอให้คุณแนะนำฉัน พระเจ้ายกโทษให้ฉันด้วย โซเฟไม่เคยหมายถึงสิ่งนี้ กำลังจะบอกว่าไม่ตรงเวลาเหรอ หรือฉันควรจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่า ลืมไปเถอะมันยากที่จะเข้าใจแค่พูดถึงฉันแบบนี้ ทำไมคุณไม่ให้ฉันดูปฏิบัติการจริงล่ะ เธอคือคนพิเศษจริงๆ อืม ที่จะพูดบางสิ่งที่พิเศษ แล้วคุณทำสำเร็จและเกลี้ยกล่อมเขาให้ฉันดูได้อย่างไร ฉันคิดว่าจิตใจของเป่ยชิงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ